นี่คือเมนูปอเปี๊ยะไส้มันม่วงชีสเยิ้มๆ เมนูนี้แม่ฝนได้ไอเดียมาจากช่องเอื้อยเก๋ เลยนำมาลองผิดลองถูกในแบบที่ตัวเองถนัด จนได้เมนูปอเปี๊ยะทอดมันม่วงไส้ชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะทำไม่ยากจริงๆด้วย แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีมันม่วงใช้ประมาณ 800 กรัม ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ชีสก้อน แล้วก็น้ำกะทิ ตามด้วยแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ จะใช้ขนาดแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับการม้วนนะคะ วันนี้แม่ฝนจะใช้ประมาณ 7 นิ้วค่ะทุกคน เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสำเร็จรูปนะคะ ซื้อตามห้างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมันม่วงที่เราเตรียมเอาไว้ ล้างทำความสะอาดก่อน1รอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาปลอกเปลือกค่ะ ปลอกเปลือกเสร็จแล้วก็ล้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างยางออก ทีนี้เราจะได้มันสำหรับทำขนมแล้วค่ะนำมาผ่ากลางแบบนี้ได้เลย เพราะว่าจะได้เช็คด้วยว่ามันมีแมงหรือเปล่า เพราะถ้ามีแมงเวลานำไปทำขนมเนี่ยไม่อร่อยเลยค่ะ มันจะมีกลิ่นฉุนๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่ง แม่ฝนจะใช้ไฟกลางในการนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 10-15 นาที ช่วงระหว่างรอเราก็จะมาเตรียมชีสกันนะคะ วันนี้แม่ฝนจะใช้มอสซาเรลล่าชีสแบบก้อนค่ะ ใช้ประมาณ 200 กรัม นำมาหั่นแบบนี้นะคะ ประมาณ 1 เซนค่ะทุกคนค่ะ ความยาวเนี่ยอย่างที่แม่ฝนบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับการห่อ ถ้าแผ่นปอเปี๊ยะของเราเล็กเราก็ต้องตัดเล็กด้วย กลับไปดูมันที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่นะคะ โอเค ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาบดนะคะ จะใช้วิธีการบดแบบไหนก็ได้ หรือว่าจะใช้มือขยำเอาก็ได้เช่นกัน แต่เวลาบดเนี่ยให้บดตอนร้อนๆ มันจะได้บดง่ายค่ะ แม่ฝนจะใช้ตัวกดกดกดแบบนี้นะคะ ทุกคน พอได้ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ละ ต่อไปเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปประมาณ 100 ml หรือไม่ก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ เดี๋ยวจะเหลวเกินไปปั้นไม่ได้ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ในส่วนของน้ำตาลทรายที่แม่ฝนลงสัดส่วนไว้ให้เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบความหวานปรับรสตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็บดต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน บดไปจนกว่าจะมั่นใจว่ามันของเรานั้นละเอียดดีแล้ว แล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้แล้วนะคะ พอปั้นเป็นก้อนได้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมถุงค่ะ แม่ฝนจะใช้เป็นถุงพลาสติกขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะคะนำมารองบนภาชนะหรือว่าบนเขียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือกดๆแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่ติดมือนะทุกคน พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะนำชีสที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ เพื่อให้ไส้ปอเปี๊ยะของเรานั้นกลมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ขนาดของไส้ก็ขึ้นอยู่กับแผ่นปอเปี๊ยะที่เราเตรียมไว้ด้วย วันนี้แม่ฝนจะใช้แผ่นปอเปี๊ยะที่ 7 นิ้ว ถ้าใครมี 5 นิ้วก็ปรับลดไส้ลงมาหน่อยนึงนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็จะไปห่อกันแล้วค่ะ เวลาห่อเนี่ยเราจะใช้แผ่นปอเปี๊ยะวางก่อน แล้วก็นำไส้วางไว้ข้างบน ส่วนเวลาที่เราจะพันปอเปี๊ยะจะใช้เป็นวิธีการใช้แป้งเปียก หรือว่าจะเป็นไข่ขาวหรือน้ำเปล่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทาๆแล้วก็ม้วนๆแบบนี้เลยพอห่อเสร็จแล้วก็จะไปทอดปอเปี๊ยะกันแล้วนะคะ วิธีการทอดเนี่ยเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป เราก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เวลาทอดเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะทุกคน ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวชีสจะทะลักออกมาได้นะคะ พอเราทอดเสร็จเรียบร้อยเหลืองตามที่เราพอใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักพักเอาไว้ รอให้เย็นก่อนนะคะทุกคน เราก็จะได้ปอเปี๊ยะทอดที่มีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ชีสเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานเมนูนี้นะคะ ลองดูค่ะ ทำไม่ยากแต่ว่าอร่อยมากๆจริงๆ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย